ก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูในวิดีโอนี้ หมายความว่าคุณเป็นมือใหม่ในการยิง YouTube Ad ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับมือใหม่ต้องสงสัยแน่ ๆ เลยว่ายิง YouTube Ad เนี่ยเริ่มต้นทำยังไง ยิงที่ไหนหาใน YouTube อะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสำหรับในวันนี้ค่ะเรามีนะคะทุกขั้นตอนค่ะที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการยิง YouTube Ad มาฝากกัน นอกจากนี้นะคะเรายังมีเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการเตรียม material สำหรับทำคลิปนะคะของ YouTube Ad มาฝาก รวมถึงนะคะ วิธีการค่ะเตรียม Audience แล้วก็ยิง YouTube Ad นะคะ ให้ตรง Target ทำยังไง มีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้วิดีโอนี้มีคำตอบมาให้กับคุณแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนนะคะ วิธีการยิง YouTube Ad เราอยากให้ทุกคนนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Content Shifu ของเราค่ะ และอย่าลืมนะคะเตรียม 2 สิ่งนะคะสำคัญก่อนการยิง YouTube Ad นะคะ ก็คือ 1 นะคะ YouTube Ad Account หรือก็ที่เราเรียกกันว่า Google AdWords นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามา search ใน Google ก็ได้ค่ะว่า YouTube Ad แล้วหลังจากนั้นนะคะจะมีหน้าตาให้ขึ้นมาประมาณนี้ ให้กดเริ่ม Start Now แล้วก็ Get Start ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มี Account เราจะต้องสมัคร Account ก่อน ถึงจะสามารถยิงแอดได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่มี Account แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีสมัครทำยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง ให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์ไว้ใน YouTube นะคะวิดีโอนี้เลย เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสเราจะมาทำวิดีโอนะคะ สอนวิธีการใช้นะคะ Google AdWords กันค่ะ และอีกอย่างนะคะที่สำคัญมากๆ ก็คือ YouTube Channel ของเรา YouTube Channel ของเรานะคะ จริงๆแล้ว YouTube Channel อ่ะถ้าไม่มีก็ยิงแอดไม่ได้ และถ้ามีวิดีโอแค่ไม่กี่วิดีโอก็อาจจะไม่ได้ทำให้คนหรือ User นะคะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรากด Subscribe ช่องเรา เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะว่าให้คุณนะคะทำช่อง YouTube ของคุณนะคะ ให้มีวิดีโอที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นแบบประเภทวิดีโอที่กลุ่มเป้าหมายของคุณจะสนใจ ยกตัวอย่างนะคะ ช่องของ Content Shifu ของเรา ซึ่งเรานะคะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Digital Marketing มีทั้ง SEO YouTube Ad หรือว่าแบบสอนติดตั้งเครื่องมือต่างๆ แล้วก็เราอ่ะมีการทำ playlist แบ่งเอาไว้ด้วยว่า เอ้ย ถ้าคุณสนใจเรื่อง SEO สนใจการตลาดออนไลน์ หรือสนใจเกี่ยวกับ MarTech เราทำ playlist เอาไว้ให้คุณนะคะ แบบเข้ามาดูแบบเป็น playlist ซึ่ง playlist เนี้ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่การจัดหมวดหมู่ของข้อมูลเท่านั้นของวิดีโอที่เรามีอยู่ในช่อง แต่ว่ายังทำให้เขารู้ด้วยว่าเอ้ย มีวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาอยากรู้อะเพิ่มเติม มีวิดีโออะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่าถ้าเขาเห็นว่ามีวิดีโอที่เขาสนใจแล้วก็อยากเรียนรู้อยากที่จะศึกษาต่อเขาจะมีโอกาสกด Subscribe ช่องเราเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรามี 2 อย่างนี้ที่เป็นสิ่งสำคัญแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการยิง YouTube Ads แบบ step by step กันต่อเลยดีกว่าค่ะ หลังจากนะคะที่เราเตรียม Account Google Ads แล้วก็ YouTube Channel เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็มาถึงวิธีการขั้นตอนนะคะของการยิง YouTube Ad ก่อนอื่นนะคะให้เข้านะคะหน้า Google Ad ของเราหลังจากที่เราสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่ามีแถบเมนูมากมายเลย โดยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ Google Ad ตัวนี้ในการยิงไม่ได้ยิงแค่ YouTube Ad นะคะ แต่เราอ่ะยังสามารถยิง Search Ad Display Ad แล้วก็วิดีโอแคมเปญค่ะได้ ซึ่งถ้าเราจะยิงตัว YouTube Ad เราให้กดที่วิดีโอแคมเปญนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้กดบวกค่ะ แล้วก็ Create New Campaign ได้เลย หน้าแรกนะคะที่เราเห็นจะเป็นขั้นตอนของการ select goal หรือว่าเป้าหมายที่เราจะยิงแคมเปญนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเราอาจจะเลือกอันสุดท้ายค่ะ ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีให้เลือก Campaign Type ค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะยิงเป็นวิดีโอ YouTube Ad ให้เลือกวิดีโอค่ะ แล้วก็ขั้นต่อมาจะเป็นการ select campaign subtype ให้เลือกเป็น custom video campaign นะคะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเซตนะคะ ตั้งค่าทั่วไปค่ะ พื้นฐาน general setting ก่อนอื่นก็คือให้ create นะคะ campaign name แนะนำนะคะว่าให้ตั้งชื่อแบบที่มี pattern หน่อย เพื่อที่ตอนหลังเวลาเรายิง YouTube หลาย ๆ แคมเปญเนี่ย เราจะได้ไม่สับสน แล้วก็หาเจอว่าแคมเปญนี้เราใช้ทำอะไร ให้ตั้งไปเลยค่ะโอเคค่ะ Bidding Strategy ให้เลือก Maximum CPV ส่วน Budget and Date นะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ว่าเป็นใช้เงิน Budget เป็นแคมเปญ total นะคะ หรือว่า daily campaign ต่างกันยังไงก็คือแคมเปญ total เนี่ยก็คือจำนวนเงินทั้งหมดที่เราจะใช้ในแคมเปญนะคะ แล้วก็ในระยะเวลาที่เรากำหนด ส่วน daily เนี่ยมันจะยิงแบบรายวัน สมมุติเราตั้งค่าแบบว่า 100 บาทอย่างเงี้ย มันก็จะยิง 1 วันอ่ะใช้เงิน 100 ภายใต้ระยะเวลาที่เรากำหนด อันนี้เราก็กำหนดระยะเวลาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ end date ได้ สมมุติว่าเราบอกว่าเริ่มต้นวันที่ 25 end date ก็คือ 31 แบบนี้ ก็คือตั้งวันที่ 25 ก็ใช้งบ 100 26 ก็ใช้งบ 100 ก็คือมันจะ run ad นะคะ ภายใต้งบประมาณที่เรากำหนดไว้ ขั้นต่อมานะคะให้ set network อันนี้ก็คือมีให้เลือก 3 แบบนะคะ ก็คือยิงบน YouTube Search Result YouTube Video แล้วก็เป็น Video Partner สำหรับใครนะคะที่ต้องการแบบ Target ที่ค่อนข้างแม่นยำแนะนำให้ติ๊กอันสุดท้ายออก แล้วก็เลือกให้ยิงแค่ในส่วนของ Search Result กับ YouTube Video ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่า ค่ะ ส่วน Location เรายิงที่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้น อันนี้เรายิงประเทศไทยก็เลือกประเทศไทย Language ก็เรายิงให้กับวิดีโอภาษาไทย เป็นคนไทยดูก็เลือกแต่ภาษาไทยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ additional setting ให้กดตรงนี้ แล้วเราอะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอะจะยิงใน device อะไร ก็คือเลือกได้ว่าโอเค เป็นคอมพิวเตอร์ เป็น mobile เป็นทีวีอะไรอย่างนี้ เราสามารถเลือก specific target สำหรับคนที่ มีกลุ่มเป้าหมายแบบเฉพาะทางได้ frequency นะคะ อันเนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญที่เราควรจะกำหนดไว้ด้วยแบบอย่างเช่นว่าเราอยากให้เขาเห็นวิดีโอของเราหรือดูวิดีโอของเราอะค่ะ ความถี่เท่าไหร่ต่อวัน อย่างเช่นอันนี้เราอาจจะอยากให้เห็นแค่ 1 ครั้งต่อวัน เพราะว่าปกติแล้วการดูวิดีโอที่ได้ 1 วิวอะเท่ากับ คนต้องดูวิดีโอทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ ถึงจะได้ 1 วิว ดังนั้นถ้าเห็นบ่อยดูบ่อยก็อาจจะทำให้ก่อให้เกิดความรำคาญ แล้วก็ไม่ได้ Subscriber ที่แบบเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วย แนะนำว่าให้ตั้งค่าแล้วก็เซตให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ เป็นส่วนสำคัญอีกอันนึงก็คือ Ad Schedule สำหรับคนที่ มีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่ค่อนข้างเฉพาะอย่างเช่น เป็นสินค้าเราขายสินค้าที่เกี่ยวกับ แม่บ้านก็อาจจะต้องแบบเลือกเวลาที่เราจะต้องยิงให้กับแม่บ้านดูอย่างเช่นเขาว่างแล้วก็ใช้เวลากับ YouTube นะคะในช่วงเวลา 10 โมงถึงบ่าย 3 ก่อนไปรับลูกอะไรแบบนี้เราก็สามารถเซตได้ว่ายิงเลือกแบบเป็นช่วงเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นก็พอ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเข้าสู่การเซตนะคะ Ad Group Ad Group คืออะไร Ad Group เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่เราใช้กำหนดแบบอย่างเช่น เราขายสินค้าที่เป็นรองเท้า ก็อาจ Ad Group ก็อาจจะเป็นประเภทรองเท้า อย่างเช่นเป็นแวนเป็น Adidas เป็น Nike ก็คือกลุ่มของ สินค้าที่เป็น category ก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบเป็นกลุ่มของ Audience ที่เราจะใช้ยิงก็ได้ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เรายิง เพื่อแบบเราจะได้แยกได้ว่าอันนี้เป็นสินค้าอะไรบ้าง โอเคค่ะ แต่อันนี้เราจะยิง ประเภทเดียวสินค้าเดียวก็คือสอนใช้ Google Trend ก็อาจจะแบบตั้งไว้เฉยๆ โอเคค่ะ หลังจากนั้นในส่วน Ad Group เนี่ยเราจะได้เซตพวก target audience หรือว่าพวก demographic ต่างๆ ก็เราสามารถเลือกได้เลยนะคะว่า demographic จะให้เป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ หรือว่ามีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว อันนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าอย่างเช่น กลุ่มของคนที่ดู Content Shifu อาจจะแบบเป็นกลุ่ม วัยทำงาน 25 ถึงสักประมาณ 54 อื่นๆ เราก็อาจจะไม่ได้เลือก เป็นแบบได้ทุกเพศทุกวัย หรือว่าแบบเอาหมดเลยทั้งมีครอบครัวไม่มีครอบครัวเลือกได้หมด แล้วก็ audience อันนี้สำหรับใครที่มี custom audience คำนี้หลายๆ คนที่เคยยิงแบบอย่างเช่นพวก Facebook Ad อาจจะคุ้นเคยก็คือเราสร้าง audience ได้จากกลุ่มคนจากแพลตฟอร์มอื่นๆของเรา อย่างเช่นเรามีเว็บไซต์ เราก็สามารถแบบเลือกมาได้ว่า เอ้ยเว็บไซต์เรามีคนเข้าเท่านี้ยิงเพื่อทำการ retargeting ให้กับกลุ่มคนที่เคยเป็น user เราจากแพลตฟอร์มอื่นๆ ให้กลับมา subscribe ช่อง YouTube ของเราได้ด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกนะคะ พวกความสนใจอื่นๆ อย่างเช่น เขาเป็นคนที่ชอบ beauty media entertainment อะไรอย่างเงี้ย พวกความสนใจเราก็สามารถเลือกในตรงนี้ได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีให้ set keyword keyword อันนี้จะแตกต่างจากการทำ SEO keyword หรือว่าการทำ search intent ใน Google ปกติที่เรา search กัน เพราะว่ามันจะเป็นแค่กลุ่ม keyword ที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรา แต่ว่าไม่ใช่คำที่เขา search อย่างเช่น เราจะยิง Google Ad เนี่ย มันก็อยู่ในหมวดแบบอย่างเช่นเป็น Digital Marketing เป็นแบบ Google เป็นคำกว้างๆอะค่ะ ที่แบบอาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงมาก เราก็แบบใส่ keyword พวกนี้เพื่อแบบให้มันจำกัดแบบว่า เอ้ย ความสนใจได้ด้วย แล้วก็มีส่วนให้เซตแบบว่าเลือก topic ได้ แล้วก็มีการเซตเลือก placement ได้ placement เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับคนที่ต้องการยิงนะคะ YouTube Ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ โดยที่อย่างเช่นเราตอนนี้เราอยากจะยิงคลิปสอนใช้ Google Trend นะคะของช่อง Content Shifu นะคะ ก็เราก็ต้องเลือกอาจจะ search ก็ได้ค่ะว่าแบบใช้ Google Trend แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราอยากให้วิดีโอของเราไปโผล่นะคะ แบบไปให้เห็นในวิดีโอของเขาก็เลือกมาเลย 10 อันดับแรกอย่างเช่นเราอยากได้ช่องนี้ ให้วิดีโอของเราโผล่ขึ้นไป แล้วก็แบบเป็น relate ad อย่างเช่นวิดีโอเราเจอวิดีโอแล้วก็คลิกเลือกเลย เราอยากได้ช่องนี้ด้วย แบบติดอันดับมียอด sub มียอดวิวเยอะ เราก็ทำการเลือกมาเลย เพิ่มเติมมันก็จะเลือกได้นะคะว่าจะยิง channel ของเขาที่ดูแล้วว่ามีกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน เราก็เลือก 10 อันดับมาสมมุติเราใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จจนเสร็จนะ เราก็ ขั้นต่อไปก็จะมาเป็นการ bidding เราเลือกเป็น maximum CPV bid ไว้ก็อาจจะเลือก bid บางคนถ้าทำมาเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้ว่าเราจะต้อง bidding เท่าไหร่ อย่างเช่นสมมุติว่า เราตั้งค่า bidding ไว้ 20 บาท แต่ถ้าคนที่ bid ต่อจากเราในราคาสมมุติว่าเขา bid 10 บาท ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจ่ายค่า bidding 20 บาท เราจะจ่ายแบบ 10 บาทนิดๆแบบก็แบบเราก็ได้ขึ้นในอันดับที่ดีกว่าเขาอะไรเงี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยเราแบบยิงมาแล้วเรารู้ว่าแบบ bidding วิดีโอของเราอยู่ที่ประมาณ 0.5 บาท ซึ่งแบบมันก็จะแบบพอจะวิเคราะห์ได้ว่าเราควรจะ bid เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โอเค ขั้นต่อไปเป็นขั้นของการที่ใช้วิดีโอ ad วิดีโอ ad อ่ะก็ง่ายๆเลยก็คือเราอ่ะเอาลิงก์คลิปที่เราต้องการยิงอ่ะมาใส่ ในช่อง search นี่แล้วก็พอหลังจากนั้นอ่ะมันจะเลือกได้ 2 แบบก็คือเป็น skippable in stream ad กับ video discovery ad อ่ะเราเลือกแบบ discovery discovery อ่ะก็คือจะขึ้นตรงข้างๆ เหมือนเป็น relate video content ถ้าสมมุติว่าวิดีโอของเราอ่ะยิ่งมีความเกี่ยวข้องกับวิดีโอที่เรานำไปยิงเนี่ย มันก็จะยิ่งมีโอกาสเขาคลิก แล้วก็กด subscribe ของเรามากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างนะคะ เช่น สมมุติว่ามีคนที่ พูดถึงวิธีการขายของใน Shopee อย่างเงี้ย เออเราก็แบบเป็นลงสมัครสินค้าลงผ่านมือถือ สมมุติว่าเรายิง ad Discovery มันก็อาจจะแบบ อัปเดตใหม่ล่าสุดสมัครลงสินค้า ผ่านทั้งมือถือผ่านทั้งคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยสำหรับกลุ่ม Target ที่แบบ เขาอาจจะไม่ได้ใช้แค่มือถือ ก็มีโอกาสที่เขาจะกดคลิกวิดีโอของเราเพิ่มเติมมากขึ้น โอเคค่ะ นอกจากนั้นเราสามารถเลือก thumbnail ได้ด้วย ว่าแบบเอ้ย thumbnail เป็นรูปไหนที่ดูแล้วน่าคลิก มองแล้วว่าเออโอเค แล้วก็แบบชวนให้กดมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้ง headline ได้ด้วย แบบ headline ก็อาจจะต้องแบบ hook นิดนึง แล้วก็เป็น copy writing ที่แบบดูแล้ว relate แล้วมีโอกาสที่เขาจะกด อย่างเช่นเราอาจจะแบบใช้คำว่า สอนใช้ Google Trend หาไอเดียทำธุรกิจ ทำขายของออนไลน์ก็ได้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ขายของออนไลน์ หรือทำคอนเทนต์อะไร เราก็ใช้ Google Trend ในการหาได้ โอเคเราอาจจะแบบใส่เพิ่มไปอีกแบบมีความแบบว่า ใหม่ล่าสุดใส่ปีลงไป 2021 แบบอัปเดตก็ได้อัปเดตล่าสุด โอเค มันอาจจะกำหนดอยู่ที่ประมาณ100ตัวอักษร เราก็ตั้งได้เลย headline ก็ขึ้น โอเค หลังจากนั้นให้ใส่ description description เนี่ยก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่ แบบสอนแบบบอกให้เขาทำเลยอย่างเช่น กดติดตาม อัปเดตคลิปทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ได้ อย่างเช่นแบบว่าสอน ทำ digital marketing แบบอาจจะบอกว่ารายละเอียดของวิดีโอเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเกี่ยวกับช่องของเราคืออะไรหลังจากนั้นก็อาจจะตั้ง ad name อย่างเช่นอันนี้เป็นคลิปสอนใช้ Google Trend โอเค แล้วก็ ตั้งลงไป โอเค เท่านี้เราก็จะได้ YouTube วิดีโอที่เราจะใช้ยิงแล้ว หลังจากนั้นให้กด create campaign เลยค่ะ โอเค มันน่ะจะให้เราเช็คอีกรอบว่า วิดีโอของเรายิงวันที่เท่าไหร่ เป็นแคมเปญแบบไหน bidding ใช้อะไร แล้วก็มีสรุป ad ทั้งหมดให้ด้วยว่าเราเลือกอะไรไปแล้วบ้าง ก็ถ้าเราโอเคไม่มีแก้ไขอะไรก็กด continue ต่อ หลังจากนั้นอ่ะมันจะโชว์นะคะกลับมาหน้า overview ซึ่งหน้า overview เนี่ยมันก็จะโชว์ว่า เอ้ย ของเรา status เป็นอะไร ถ้าขึ้นแบบนี้หมายถึงว่า เอ้ย แคมเปญผ่านแล้วจะเริ่ม run แล้วนะ เนี่ยมันก็จะมีบอก type บอก ว่า conversion ของเราเรายิงแบบไหนเราจะได้อะไรบ้างอ่ะเราก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะกับขั้นตอนการทำ YouTube Ad ที่เรานำมาฝากกัน ก็คิดว่านะคะหลาย ๆ คนคงจะได้ทั้งวิธีการนะคะเนื้อหาสาระและเคล็ดลับนะคะ ในการนำไปปรับใช้กับการยิง YouTube Ad ของทุกคนนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ นอกจากเรื่องของวิธีการแล้วก็ขั้นตอนที่เรานำมาฝากนะคะ อยากจะให้นะคะทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับคอนเทนต์นะคะภายในช่องที่จะต้องนะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร เพื่อที่จะทำให้เรานะคะได้ยิง YouTube Ad แล้วก็ได้ทั้งยอด sub ยอดวิวนะคะ แล้วก็ไม่เสียเงินไปเปล่าๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ช่องของ Content Shifu ของเรา เพื่อไม่ให้ทุกคนนะคะพลาดคลิปวิดีโอดีๆ ของเราในครั้งต่อๆไปค่ะ